ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีช่วงบ่ายวันพุธนะคะ วันนี้ก็ตามเคยนะคะ ได้เวลา จะมาทำฟอร์มสนใบพายนะคะ เชิญท่านนายกค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เรามาดูต้นสนใบพายนะครับ จากต้นน้อยๆนะฮะปัจจุบันโตขึ้นเยอะนะครับ สนใบพายจริงๆแล้วเป็นไม้ที่เลี้ยงไม่ยากนะครับ เมื่อก่อนต้นนิดเดียวแต่ต้องใช้เวลานะครับ ต้นนี้ก็ประมาณสักสิบกว่าปีนะ ตอนที่เลี้ยงใหม่ๆนะลำประมาณนี้นะครับ เท่านี้จริงๆนะ แต่พอมันมีกิ่งก้านต่างๆแล้วเนี่ย มันจะดึงให้ลำใหญ่ขึ้นนะครับนี่ไม้เนี่ยมันเป็นไม้ตกกระถางนะครับ ไม้ตกกระถางต้องเอาลำหลักนะต้องเอาลำหลักเนี่ยให้ต่ำกว่าขอบกระถางนะครับ ถ้าเป็นกิ่งตกมันไม่ใช่นะ มันต้องเป็นลำของเขาอะนะครับ มันจะทรงตกกระถางแล้วก็อันนี้เป็นรูปทรงแบบอิสระนะ เนื่องจากสนใบพายเนี่ย ถ้ามันไม่แตกครั้งแรกนะครับ มันจะไม่แตกเลยนะ น้อยครั้งที่จะแตกใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามรักษากิ่งเอาไว้อย่าตัดทิ้งนะครับ กิ่งเยอะๆดีกว่ากิ่งน้อยๆนะครับ ถ้าเขาแตกตามมาพยายามรักษาไว้นะ อย่าตัดทิ้งนะครับสนใบพาย เพราะถ้ามันตัดแล้วเนี่ยท่านจะตำแหน่งเดิมเนี่ยท่านต้องทาบอย่างเดียวนะครับ ในการดัดไม้เนี่ยไม้ก็จะมีสองฝั่งนะ ตรงนี้ก็มีด้วยนะครับ เอ่อมีแผ่นขาวๆไหม เดี๋ยวเราจะดัดจากยอดจะเก็บงานอันใหญ่ก่อนนะครับ
มามาเพิ่มมา
แล้วก็มาดัดตรงตัวด้านซ้ายมือนะ ก็ผมก็คัดไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราอย่างที่ในพุ่มครั้งแรกเนี่ย มันจะเสียเวลามากนะครับ เนื่องจากเวลาเขาแตกเนี่ยก็จะแตกพุ่มใหญ่นะก็เลยคัดเอาไว้นะครับ คัดแล้วก็เราจะใช้เท่าที่กิ่งจำเป็นนะ ก็มีการคัดเผื่อนะครับ พอดัดแล้ว ตรงกิ่งไหนที่มันเกินแล้วก็จะค่อยๆตัดออกนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่หลัง ยอดอยู่ตรงนี้นะฮะ ยอดจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สนใบพายจะมีข้อดีคือกิ่งเหนียวนะ แล้วก็เวลาท่านตัดเนี่ยใบตรงนี้ตัดได้หมด แต่ปลายนี่ห้ามตัดนะต้องพยายามเหลือใบไว้นะครับ มิฉะนั้นเนี่ยอนาคตเนี่ยถ้าเราตัดเหลือน้อยๆแล้วก็เหลือตาอย่างเงี้ยบางทีมันทิ้งกิ่งได้ เราจำเป็นต้องเหลือเหลือยอดเป็นช่อๆไว้ก่อนนะมาแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีการเลี้ยงก็จะมีความยากง่ายต่างกันนะครับ จะต่างกัน แต่ดัดง่ายนะสนใบพายเป็นไม้ที่กิ่งเหนียว จะเหนียวกว่ามะขามเลยนะครับแล้วก็จะเหนียวกว่าตะโกนะ นั้นเวลาต่างประเทศสาธิตเนี่ย
โทรศัพท์เราก็แชร์บ่ได้หรอ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตระกูลสนสาธิตในการสร้างพันไม้นะครับเพราะจะดัดง่าย
เอาของโตมาแชร์ดิแชร์บ่ได้
นี่เห็นไหมต้องเอาผามาบังนะอ่ะ
เห็นค่ะเห็นเห็นชัดอยู่เห็น
เห็นนะ อ่าโอเค แล้วก็กิ่งเล็กกิ่งน้อยเก็บไว้นะครับถ้าอนาคตนะไม่ใช่เราก็ตัดออกได้ อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันจะเป็นไม้ที่ค่อนข้างแตกตายากนะครับ คือหมายความว่าถ้ามันไม่แตกครั้งแรกแล้วจะแตกครั้งที่สองจะแตกยากนะเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาไว้นะครับ รักษาไว้ก่อนนะแล้วก็ดูว่าอนาคต ถ้ามันแน่นไปเราตัดออกที่หลังได้นะครับ
คุณบาโวนะคะ จินเจ้าค่ะ
การเอิญเหรอ
ก้ามเอินนะคะค่ะ
อ่า ตีเป็นนะสวัสดีนะครับ คุณบ่าวโว้นะ เดี๋ยวเอาลวดเข้าน้อยๆนะ
รถเบอร์หนึ่งนะ
อ่าสาวๆเอาลวดเล็กๆมาเข้านะ อ่ะปลาย น้อยๆนี่เข้าเข้าให้หมดนะ
ที่เหลือ อืม
เห็นไหม
วิธีการแล้วก็จะดัดมานะฮะอย่างปกติทั่วไปนะครับถ้าไม้ เอ่อ มันไหลมาทางขวามือเรานะครับเราก็ดัดมาทางขวามือ ที่เราดัดไม้เป็นทางเดียวกันเนี่ยเราเลือกเป็นการจัดระเบียบกิ่งนะจัดระเบียบกิ่งให้เขาเป็นระเบียบก่อน อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับบอนไซไม่สามารถที่จะ ทำแบบ ผ่านไปได้นะเราต้องพยายาม ทำให้ละเอียดก่อนนะครับ การสร้างศิลปะมีอยู่สองแบบนะ เป็นแบบ หยาบสวยนะครับหยาบก็สวยได้นะครับแต่ว่า หยาบแล้วสวยเนี่ยเป็นไม้ที่ต้องดูไกลๆนะครับดูไกลๆนะ ดูใกล้เนี่ยจะดูยากนะครับอันนั้นเรียกว่าศิลปะแบบสวยแบบหยาบนะ กับอีกชนิดหนึ่งนะครับสวยแบบละเอียดนะท่านจะสังเกต ศิลปะที่ศิลปินท่านสร้างไว้หลากหลายนะครับจะเป็นแนวนี้นะฮะ บางท่านเขียนรูปเนี่ยจะเขียนละเอียดเลย นะที่เพราะว่าผมเนี่ยเคยไปดูเขาเขียนโปสเตอร์หนังนะครับ จะเขียนหยาบนะดูไกลๆสวยมากนะครับแต่ดูใกล้ๆจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะสมัยก่อนนะครับเพราะว่าผมอยู่ตลาดพลูนะแล้วก็ดูไปดูโรงหนังที่เขาเขียนกันนะครับ อันนั้นก็เป็นศิลปะแล้วก็เขียนไม่ผิดนะ บอนไซก็เหมือนกันนะครับ ท่านสามารถสร้างได้จะหยาบจะละเอียดก็ได้นะครับ เราก็ต้องขอบคุณ ทางนายกมาเลเซียนะฮะแล้วก็นายกหลายท่านนะครับของมาเลเซียที่เข้ามานะครับ ก็จะมีมาเลเซียเนี่ยจะมีประเภทพวกฟูไซกิหินเนี่ยนะเป็นการมีการประกวดหินด้วยนะครับเพราะความหลากหลายมาเลเซียค่อนข้างที่จะ มากกว่าของเรานะก็มีประกวดหินด้วยนะครับ เพราะว่าหินกับบอนไซเป็นของคู่กันนะแต่บ้านเราเนี่ยเนื่องจากผู้เล่นหินมีน้อยนะครับ ในอนาคตเนี่ยถ้ามีหินเยอะๆและสวยๆเนี่ยสมาคมอาจจะต้อง ต้องจัดประกวดนะแล้วก็อาจจำเป็นต้องเชิญกรรมการต่างชาติมานะครับมาดูเล่นหิน ก็เป็นเรื่องที่ ที่หวังว่าวันหนึ่งเราจะมีหินสวยๆกับเข้าบ้างนะครับ
คุณชูเกียรติสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ คุณชัชวาลสวัสเออ เนี่ย ได้ยินครับผม สวัสดียามบ่ายครับท่านนายกและสาวๆบอนไซทุกท่านครับ สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะ ท่านใดชื่อเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ได้นะคะขออ่านเป็นคอมเมนต์เลยนะคะต้องขออภัยด้วยวันนี้ เครื่องเปรวนนะคะเปไม่ได้เสียงท่านนายกกับสายผล เสียง เสียงนายกชัดครับขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่แจ้งมานะคะ การสนับสนุนสายเลือด ใหม่บอนไซ ทำยังไงได้บ้างครับท่าน ได้ยินไหมคะ การสนับสนุน สายเลือดใหม่บอนไซทำยังไงได้บ้างครับท่าน
ก็ ไม้โครงสร้างใหม่สำหรับภาคใต้ ต้องถือว่าทำได้ดีนะครับ เป็นไม้ที่ไม่ยึดติดรูปทรงนะเป็นไม้ซึ่ง ใช้ความโครงสร้างธรรมชาติมาเนี่ยมาสร้างเอาถือว่าสวยงามนะครับที่ผมไปเดินดูนะ ที่ไปเดินดูนะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์คนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาช่วยสร้างผลงานนะช่วยกันสร้างผลงานให้บอนไซบ้านเราเนี่ย มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับมีความหลากหลายมากขึ้นนะ เพราะบอนไซเนี่ยเมื่อเราสร้างทรงเดิมสร้างซ้ำๆนะครับทั้งทั่ว ทั้งประเทศเนี่ยเราไปงานเดียวเราก็จะเห็นภาพไม้ทั้งหมดของประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าเรามีการนำรูปทรงธรรมชาติมา แล้วตัดแต่งตามรูปทรงที่เขาเกิดได้ตามธรรมชาติเนี่ยเราจะได้ความหลากหลาย เราจะได้ความหลากหลายของรูปทรงนะครับแล้วไม้ก็จะดูไม่เบื่อนะ ถ้าเราทำไม้เนี่ยเหมือนกัน ทุกรัง ในประเทศไทยนะถ้าดูรังเดียวท่านไม่ต้องไปดูรังอื่นนะครับมันจะเหมือนกันหมด นี่คือความแตกต่างว่าทำไมเราถึงต้องเน้นเอาความจริงสร้างธรรมชาติมาแล้วตัดทดระยะต่างๆ ทำมันได้พอดีนะระยะความยาวความห่างเนี่ยแล้วก็ตัดแล้วก็ทำรูปทรงให้มันเข้ากันให้ได้นะครับไล่ลงมานะนะครับไล่จากยอด จนถึงปลายล่างตัดให้เข้ากันนะครับ เราก็จะได้ ภาพของต้นไม้แต่ละต้นซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ เอายาวๆแผ่นนั้นถูกนะประมาณนี้ เราจะตัดอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ จะตัดอยู่ประมาณนี้ก่อนนะให้เขา ห่างๆโล่งๆไว้ก่อนนะเราจะพยายามรักษากิ่งไว้ก่อนนะครับเพราะเราไม่รู้ว่า วันนี้มันจะทิ้งยอดหรือเปล่า จนกว่าไม้แข็งแรงแล้วตรงไหนที่มันตัดออกก็ตัดที่หลังได้นะครับแต่อยากให้ รักษาไว้ก่อนนะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องสตาร์ทถ้าเกิดมันเสียหายไม่มีกิ่งเนี่ยเราต้องสตาร์ทจากข้างหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ตัดระยะห่างแล้วไม้ ถ้าเข้าได้เวลาทำพุ่มนะครับอย่าเอาพุ่มชนกัน ต้องซอยเวลาท่านตัดพุ่มมาตัดให้มันอยู่ในช่องนี้นะครับให้มีช่องอากาศ นะอย่าเอามาทับกันนะครับถ้าทับกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไม่สวยนะ ถ้าใบมันมาทับกันเยอะๆนี่เนี่ย เราเรียกว่าช่องอากาศจะหายไปนะเพิ่มเปิดให้เห็นช่องอากาศนะครับ ถ้าเราเอาความไม้มาชนกัน นะ รูปทรงตรงนี้เนี่ยมันจะหายไปทันทีนะครับการไล่ยอดเนี่ยมันจะไม่สด เพราะมันเราต้องทำให้พุ่มมันเวลาตัดรอแล้วให้มีช่องอากาศไว้นะครับ แล้วทุกช่องเราทำแบบนี้เวลาจบมา มันก็จะไม่ติดไม่ตันนะครับมันจะไม่ติดไม่ตัน ครับพอดัดแล้วก็ไล่มาตามเนี่ยนะครับ เราสนใบพายท่านต้องตัดได้เล็กๆกันนะครับถ้าท่านตัดรอใหญ่แล้วตัดไม่ไปนะ เราค่อยๆไล่ให้ดูนะ แล้วก็เข้าถึง งานนครศรีนะครับ ผมได้มีโอกาสนั่งคุยกับ ท่านนายกของ มาเลเซียนะครับเขาบอก เขาอยากจะ แลกเปลี่ยนนะครับหมายถึงว่าเวลามีการประกวดไม้เนี่ย เขาก็อยากจะเชิญเราไปนะครับ ไปร่วมงานเขานะ แล้วก็เขาจะลักษณะว่าร่วมกันประดับกิ่งไม้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยน ความรู้ซึ่งกันนะซึ่งกันและกันนะครับเพื่อพัฒนาบอนไซเนี่ยในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย ให้มีความ ก้าวหน้าและเติบโตประมาณนั้นนะครับอยากให้เป็นบ้านพี่เมืองน้องนะถ้าพูดภาษามันเข้าใจง่ายนะครับ เราต้องให้ความร่วมมือกันนะก็เราก็หวังว่าวันหนึ่งเนี่ย เราจะได้ใกล้ชิดกันนะครับเราจะได้ใกล้ชิดกับทางประเทศมาเลเซียนะ ก็เป็นนโยบายของ ทางสมาคมบอนไซของมาเลเซียนะครับ
บังนี่ละบังบังนี่บังเออ เออ
ถ้าท่านเป็นไม้ตรงนี้ ตกกระถางแล้วแต่หรือจะไปชมแล้วแต่นะครับ ไม้โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่มียอดประพายนะครับสำหรับไม้ตรงนี้ ยอดบางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องขึ้นตรงนี้นะครับถ้าลีลาก็ได้จะพาจากจุดนี้ก็ได้นะครับ แต่ช่วงเนี่ยต้องขึ้นมาให้เราก็เอายอดจากตรงนี้เลย ก้านก็มา วิธีการนะครับแต่งเหมือนกันนะมัน ส่วนใหญ่เนี่ยผมขึ้นกระดาษทางขวานะครับยกเว้นบางกรณีที่มันเนี่ยเราก็ต้องแต่งด้วยนะเพื่อปิดช่องว่าง
มันดังบ่ไปเปิดเบิ่งมันดังบ่
ช่องว่าง ให้ไม้มันภาพรวมแล้วยอดขึ้นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ท่านตัดให้สั้นนะจริงๆมันยาวใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้าเราดัดยาวเนี่ย ถ้ามันแตกมาทีแรกมันยาวมากแล้วเราโกยไปทิ้งหมดแล้วมันตัดมันจะเป็นพุ่มยาวเลยนะครับมันกินกัน สไตล์นั่นคือไม้ดูพุ่มเฉยๆนะครับ ถ้าเราดัดยาวๆเนี่ยดัดติดหมดเลยเนี่ยมันไล่ได้มันไล่เป็นชั้นลงมาแต่เราจะไม่เห็น เป็นโครงสร้างเหลาเลยนะครับ วิธีการผมเนี่ยเราต้องใจเย็นๆทำทีละขั้นตอน นะการดัดไม้มันต้องเห็นโครงนะครับเพราะไอ้เนี่ยนานที่สุดนะ ไอ้ใบพวกนี้มันเกินสามปีเนี่ยจะจบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องสร้างไม้แล้วเห็นโครงสร้างต่างๆนะครับให้เห็นลำต้น ให้เห็นกิ่งเมนให้เห็นรายละเอียดในพวกนี้อย่างน้อยๆก็เห็นท้องกิ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นหลักที่เราจะทำไม้แล้ว มันมองใกล้ก็สวยมองไกลก็สวยนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าศิลปะเนี่ยมีอยู่สองชนิด หยาบกับละเอียดจบมาดูได้เหมือนกัน ถ้าศิลปะหยาบหมายถึงว่าจับแล้วเข้าเลย มีฟอร์มเลยนะครับอันนั้นต้องดูไกลหน่อย ดูใกล้เนี่ยจะไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะพุ่มมันจะพับไปเฉยๆนะครับ เราจะไม่สามารถเห็นช่องไฟ ระยะความห่างของกิ่งเมนการดัดลวดลายต่างๆมันจะไม่เห็นนะถ้าทำฟอร์มลักษณะนั้น ลักษณะคือ ละเอียดและสวยงามนะครับละเอียดสวยงาม พอเรามองใกล้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับเราจะเห็น เราจะเห็นลวดลายที่เราตั้งใจทำนะครับศิลปะมันมีสองอย่างนะ หยาบสวยกับละเอียดสวยนะแต่มุมมองเนี่ยมันจะมองใกล้หรือไกลกันแค่นั้นนะครับ พอนะอาจารย์
ค่ะ วันนี้ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ถ้าไม่ชัดหรือเสียงไม่ชัดเสียงติดติดกับขัดต้องขออภัย เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ